สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกับพี่น้องยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องพระเอกกับนางเอกพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็มีงานซ้อมลิเมื่อคืนนี้เพิ่นก็มีงานซ้อมลิเกกันครับพี่น้องพระเอกกับนางเอกพี่น้องจ๋าเป็นตาฮักคักพี่น้องจ๋าน่ารักที่สุดเลยเดี๋ยวยายนิวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเด้อพี่น้องจ๋าแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆเลยพี่น้องขออนุญาตพระเอกนางเอกอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเด้อแฟนคลับเพิ่นก็มาสู้ๆค่ะพี่น้องส่งกำลังใจรัวๆเลยสู้ๆนะคะแสงทอง เอส พี ทั้งใจเลยค่ะเพราะว่าอันวงแสงทองก็มาแทบทุกคนพี่น้องมาคนมาหลายมื้อนี้ส่งกำลังใจให้นะคะพรุ่งนี้เจอกันนะคะคนสวยพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงก็หลั่งไหลเข้ามาซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดเต็มเลยพี่น้องบัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเด้อพี่น้องในเพจซันวงศธรแฟน เอฟ ซี เด้อพี่น้องจ้าทักเพจเข้าไปเพิ่นก็ปักลิงก์ไว้หั่นล่ะพี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ก็ส่งโอนเงินแล้วก็ส่งสลิปเข้าไปเพิ่นก็สิส่งลิงก์ให้กดเข้าร่วมกลุ่มเลยพี่น้องเขาง่ายง่ายพี่น้องจ๋าขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะแพรวพราวให้แข็งแรงจนเกลี้ยงปังดังเปรี้ยงปังและประสบความสำเร็จในทุกๆผลงานที่ออกมานะคะสุดหล่อเฮงเฮงปังปังรวยๆนะคะพระเอกนางเอกขอให้ปังปังรวยๆนะคะงานเข้ามาไหลมาเทมาปังปังรวยๆจ้าใช้ชีวิตให้คุ้มค่ากับการเกิดมาอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดจ้าเฮ็ดมันทุกอย่างทุกแนวนั่นละคนจังตัวเฮาบ่ได้สู้ๆเด้อจ้าแม่นพี่น้องจ้าแฟนคลับแฟนเพลงก็หลั่งไหลเข้ามาส่งกำลังใจให้พระเอกนางเอกเฮงๆปังๆรวยๆไม่ต้องคิดอะไรมากนะทำหน้าที่ของเราไปคนเก่งสู้ๆนะคะแม่นพี่น้องจ้าน่ารักที่สุดเลยอยากให้แพรวพราวใจเย็นๆนะคะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปจ้าสู้ๆนะคะพระเอกนางเอกและทีมงานทุกคนขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะเป็นภาพที่อบอุ่นน่ารักที่สุดเลยแม่นพี่น้องจ้าเป็นตาอบอุ่นเพิ่นกินข้าวกันเพิ่นนั่นซ้อมลิเกกันเป็นตาม่วนเป็นตาม่วนพี่น้องจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้บอสแพรวพราวบอสซันพร้อมทั้งทีมงานแสงทองสุผู้สุคนพร้อมทั้งทีมงานลิเกพระเอกเฮงๆปังๆรวยๆเด้อพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องม่วนเบิ่งเบิ่งยามใดก็ม่วนยามนั้นพี่น้องเพิ่นเล่นดีดีตลกก็ดีดีพี่น้องเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะอย่าได้แคร์นะคะเป็นกำลังใจให้ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอจ้าแม่นพี่น้องจ้าสิ่งไหนเป็นทุกข์ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจปล่อยผ่านกับสิ่งที่ไม่ดีต้อนรับแต่สิ่งดีๆกำลังใจคือพลังใจที่ดีขอให้มีคนเข้าใจกันก็พอเป็นพลังและความสุขที่เต็มเปี่ยมค่ะสู้ๆนะคะลูกๆทั้ง สองและทีมงานทุกคนแม่นพี่น้องจ้าจังใดก็ขอให้พระเอกนางเอกเฮงๆปังๆรวยๆด้วยจ้าพร้อมทั้งทีมงานแสงทองและทีมงานลิเกสุผู้สุคนเฮงๆปังๆรวยๆเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางพร้อมทั้ง FC พี่น้องสุผู้สุคนด้วยจ้าเฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปจ้าพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย